พี่น้องจ๋ายายแอ๋วมาพ้อเห็ดดำหวานอีกแล้วจ้าแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นใหญ่แล้วยายแอ๋วสิบ่เก็บเพิ่นเด้อจ้าก็สิปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นอาวุโสแล้วค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าหาเก็บเห็ดม่วงเด้อจ้า มาเบิ่งดูจ้าจะเบิ่งเพิ่นเอาได้บ่นี่ ที่จริงยายแอ๋วสิบ่เอาเด้อถ้าดอกใหญ่แต่ว่าถ้าเพิ่นยังแข็งแรงยังงามอยู่ยายแอ๋วก็สิเอาค่ะ อันนี้เอาอยู่จ้าพี่น้อง อันที่ถอนเราก็สิเอา อันนี้บ่เอาจ้าจงเพิ่นไว้ซะสามดอกนั่น มาเด้อจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดม่วงนำยายแอ๋วจ้าโอ้ยางงามเลยมื้อเนี่ยจ้า โอ้ยจะเบิ่งดูดอกนี่ ใหญ่อยู่แต่ว่าโอ้ยงามยายแอ๋วสิเอาจ้าเพิ่นงามอยู่ค่ะ นี่จ้าพี่น้องดอกน้อยๆจังซี้ยายแอ๋วมักอะ ก็อีกกลุ่มหนึ่งจ้า เนี่ยพี่น้อง น้อยๆส่ำเนี่ยแซ่บจ้า ดอกใหญ่หลายลางเที่ยเพิ่นก็เป็นหนอนเลยเด้อพี่น้องก็ยายแอ๋วสิบ่อยากเอาเพิ่นนะ นี่อีกจ้านี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนั้นยายแอ๋วบ่เอาเด้อจ้าจงเพิ่นไว้ซะ ยายแอ๋วว่าสำหรับเห็ดผึ้งหวานนะพี่น้องเห็ดผึ้งใหญ่นะ ยายแอ๋วคือสิบ่ได้เก็บเพิ่นอีกดอกจ้าปีนี้เนี่ยคือสิเบิดแล้วล่ะ ได้เก็บเที่ยเดียวเท่านั้นแหละเด้อจ้า ความหวังก็บ่มีอีกแล้วแล้วเนี่ย ดอกนี้งามจ้ะพี่น้องเบิ่งนะจ้ะงามงาม พี่น้อง เบิ่งป่าเห็ด อันนั้นเห็ดผึ้งน้อยที่ยายแอ๋วมาเก็บลงคลิปนะจ้ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็หลายอยู่แต่ยายแอ๋วพอแล้วบ่เอาแล้วเด้อจ้า เซาเอาเพิ่นแล้วได้หลายแล้วค่ะ เก็บต่อกันเลยจ้าพี่น้องเห็ดม่วงงามๆจ้า อันตอนที่ยายแอ๋ว หัดเก็บ <laughs> หัดเก็บหัดเก็บเห็ดใหม่ๆเด้อพี่น้อง ยายแอ๋วว่าบ่กล้ากินเพิ่นเด้อนี่เพราะว่ามันหยังมันบ่แล้วเบิ่งแน่จ้าพี่น้อง เบิ่งรูปร่างหน้าตาเพิ่นงามหลาย เพิ่น perfect ก็โพดจ้ายายแอ๋วก็เลยว่าเป็นตาย้าน ย้านแบบว่าคนสวยคือคนสวยเนาะจ้าสวยอันตรายอิหยังแบบนี้นะจ้า <laughs> พี่น้องจ๋ามาเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วหัวเถิกจ้า ป่าหม้องนี้ละจ้าเป็นป่าที่ยายแอ๋วมาได้เห็ดผึ้งหวานหลายๆปีกายนี่อีกหม้องหนึ่ง บาดนี้ปีนี้ ยายแอ๋วว่าคือสิบ่มีเถอะเพิ่นพากันตัดไม้กองเต็มอยู่บัดนี้มาเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วจ้ะ ยายแอ๋วยังมาพ้อเพิ่นหมุนไม้หมุนหญ้า หมุนของมื้อนี้ขึ้นมาเกิดนะยายแอ๋วได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ยยายแอ๋วคือดีใจแท้เนี่ยค่ะแล้วเบิ่งดูค่ะ ตาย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  ว่ามันสิบ่ได้เก็บอยู่ตรงนี้เราสิเบิ่งดูเอาได้ซะบ่เนี่ยป๊าดแล้วเบิ่งพี่น้องหลายดอกอยู่เด้อสิเบิ่งดูค่ะเกิดแต่ยามใดเนี่ยเอาได้อยู่บ่เนี่ย พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเหยียบแม่นยายแอ๋วบ่ย่างมาเบิ่งเด้อค่ะ มื้อวานนี่ก็มาป่านี่แต่ว่ายังบ่ได้มาลกนี่พี่น้อง นี่จ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วว่า มื้อนี้ยายแอ๋วสิมาเก็บเห็ดม่วงเก็บแต่เห็ดม่วงว่าซั่น บาดนี้ก็เลยแวะมาเบิ่งเพิ่นอยู่นี่เนี่ยก็เลยได้มาพ้อเพิ่นนี่ล่ะจ้าพี่น้อง โอ้ยจะมันโชคดีหลายจ้าได้หน่อยได้หลายยายแอ๋วก็ดีใจเพราะมันหายากอีหลี ท่านพี่ก็มาตัดไม้ทำลายป่าหม้องนี้ป่าเห็ดหวานเพิ่งหวานข่อยค่ะ ไอ้บ่เนี่ยพี่น้องสิเบิ่งดูละเบิ่งป๊าดพี่น้องเอ้ยละเบิ่งเพิ่นเน่าเพิ่นอ่อนเบิดแล้ว โอ้ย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 เสียดายแท้นะเสียดายแท้ เสียดายเด้ เกิดอีกเด้อปีหน้ามุดขึ้นมาอีกเด้อค่ะ ว้าวพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยยายแอ๋วหัวเถิกเด้อจ้า ยายแอ๋วดีใจแฮงหลายพี่น้องว่ามันสิบ่ได้เก็บเพิ่นอีกแล้วเด้อค่ะ ละเบิ่งแน่ค่ะละเบิ่ง ใครดัวบ่มีผู้ใดมาเห็นก่อนยายแอ๋วสงสัยคนอื่นเพิ่นก็สิคิดว่าบ่เพิ่นบ่เกิดละมั้งพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาตัดต้นไม้ ตัดต้นสนป่าสนอยู่นี่ปีกายนี่ก็สิคิดคือยายแอ๋วเนาะละเบิ่งป๊าด ใครดูเนี่ยยังบ่ทันได้สายเกินไปค่ะเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งยายแอ๋วสิงัดก่อนี่เด้อค่ะ อืมมาพี่น้องมางัดนำยายแอ๋วจ้ะ เกิดนำกันป๊าดพี่น้องเอ้ยละเบิ่งดูป๊าดกำลังสิแก่ก่อนสิเฒ่าก่อนแล้วยายแอ๋วออกคือเก่าแล้วพี่น้อง สปอร์เพิ่นเริ่มเหลียงๆหน่อยนึงแล้วจ้ะ ถมหูกันพี่น้อง ดีใจแฮงหลายบ่คิดว่าเพิ่นสิเกิดเนาะค่ะ พี่น้องจ้ายายแอ๋วก็ขอจัดฉากขอรูปสวยๆงามๆอีกแล้วเด้อค่ะละเบิ่งนะคะละเบิ่ง สะอ่อนแฮงหลายบ่เคยพอ <laughs> แยบแม่นยายแอ๋วบ่แวะมาป่านี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเก็บบ่แต่เห็ดม่วงแล้วเมียบ้านโลดว่าซั่นบัดนี้ก็เลยว่าไปแวะเบิ่งหม้องหั้นจักหน่อยก็น่าซั่นดอก <laughs> แล้วเบิ่งอันนี้พี่น้องแล้วเบิ่งเห็ดผึ้งเก๋าลัดยายแอ๋ว ได้เห็ดม่วงนำจ้ะพี่น้องยายแอ๋วจะมันดีใจแฮง เบิ่งเนี่ยจ้าเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะมีแต่ดอกงามๆ ที่แรกนั่นว่าสิเมียบ้านแล้วเพราะว่า อันคือสิบ่พ้อเห็ดแนวอื่นดอกว่าซั่นพี่น้อง เอาแต่เห็ดม่วงนี่ล่ะข่อยก็คิดว่าจั่งซี้บัดนี้ข่อยว่ามันตะเวนอยู่ข่อยก็เลยแวะมาเบิ่งอีกป่านี่ก็เลยมาพ้อผึ้งใหญ่ผึ้งหวานนะคะ เดี๋ยวเบิ่งนำยายแอ๋วนะจ้าพี่น้อง บ่มีผู้ใดคิดว่าเห็ดสิเกิดแล้วเนี่ย <laughs> ยายแอ๋วก็จำหม่องเพิ่นได้ก็ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเกิดเพิ่นยังเกิดให้ยายแอ๋วได้เก็บอยู่ค่ะ นั่นพี่น้อง บัดนี้ยายแอ๋วก็สิตัดขาเพิ่นเด้อค่ะ สิตัดพอลวกๆซื่อๆไปฮอดบ้านยังค่อยสิไปเบิ่งอีกค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าใกล้สิค่ำแล้ว ยายแอ๋วสิย่างต่อจักหน่อยห่าเที่ยพ้ออีก เพราะว่าเคยเห็นเพิ่นเกิดอยู่ป่านี่หลายอยู่ เพียงแต่ว่าเพิ่นตัดต้นไม้เนาะ ก็เลยยายแอ๋วก็เลยบ่คิดว่าเพิ่นสิมาเกิดอีกนะปีนี้ก็เลยบ่ได้แวะมาเบิ่งจักเที่ย มึงดูพี่น้องเอ้ย เหยียบมันบ่ได้กิน <laughs> ยายแอ๋วว่า เอาหัวสักหัวปิ่นแล้ว พี่น้องแล้วเบิ่งว่าหนึ่งหันยายแอ๋วบ่ได้ถ่ายตอนเก็บบ่รู้ว่าเพิ่นคือเห็ดผึ้งน้อยเห็ดผึ้งหวานจ้ะเว้าผิดเห็นตั้งแต่หัวเพิ่น แล้วบัดนี้เป็นทรงอันขาวๆแหม เป็นทรงสิสิเน่าก็บ่เน่านะ อย่าวาจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้องยายแอ๋วก็ช้าๆค่ะ ตัดขาเห็ดก็ได้บ่ค่อยสิถนัดปานใดดอก ใหญ่คักใหญ่แน่ เอาหวยก็มี เอาเพิ่นนั่งไว้ตั้งไว้จัดฉากแล้วเพิ่นงวยพี่น้อง เอา ไปฮอดบ้านยังค่อยไปเฮ็ดเพิ่นเบิ่งเพิ่นไปขูดเพิ่นดีๆอีก โอ้ย ส่ำนี้ยายแอ๋วก็มีแรงหัวใจดอกพี่น้อง แม่นสิบ่ได้พ้อเพิ่นอีกก็ช่างปีนี้ จั่งใดก็ได้พ้อสองเที่ยนี้ หมายถึงว่าช่วงนี้นะว่า ช่วงซัมเมอร์ช่วงไอ้ ที่ยายแอ๋วลงคลิปไปนั่นก็เคยพ้อเพิ่นคือกันแต่ว่า เพิ่นสิคนละอย่างละพันมั้งพี่น้องยายแอ๋วคิดว่านะ อันเห็ดพวกนั้นเพิ่นสิออกอยู่ ป่าธรรมดาป่าโอกป่าหยังธรรมดาแหมที่ยายแอ๋วไปพ้อน่ะ แล้วเพิ่นอ๋อบ่แม่นเป็นหนอนแล้วติเนี่ย ไปฮอดบ้านยังค่อยสิไปตรวจเนาะเป็นอีหลีพี่น้องแล้วเบิ่งดูบัดนั้นยายแอ๋วก็สิพาเบิ่งเด้อค่ะ อันตอนนี้ก็เอาซะก่อน เบิ่งซะก่อนเอาวางไว้ซะก่อนอืม เออเว้าถึงว่าอันยายแอ๋วไปเบิ่งอีกหม้องที่ยายแอ๋วเคยพ้อเพิ่น ช่วงซัมเมอร์น่ะพี่น้องบ่พ้อเพิ่นอีกแม่บ่เกิด ยายแอ๋วสิเอาได้บ่พี่น้องคือทรงเป็นหนอนจังจั่งใดก็ช่างเด้อค่ะ ไปแช่น้ำเกลือก็ได้ให้หนอนออกให้หนอนตาย <laughs> มันอืด <laughs> เห็ดอืด เห็ดผึ้งนี่บ้านข้อยอึดหลาย <laughs> อันนี้ก็เห็ดดำขาเหลืองขาส้มเด้อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นน้อยอยู่ยายแอ๋วบ่ทันได้เก็บเพิ่น ให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อนเพิ่นขึ้นมาหลายเติบแล้วเด้อพี่น้องเนี่ย ยายแอ๋วก็สิอดไว้ซะก่อนเพราะว่าเพิ่นน้อยอีหลีพี่น้องมึงดูนี่นี่จ้าเบิ่งเปรียบเทียบใส่มือยายแอ๋ว เพิ่นหัวตา หัวตาตื่น <laughs> พี่น้อง อันนี้ก็ทรงดอกใหญ่เติบยายแอ๋วเก็บเอากัน ถ้าเพิ่นใหญ่เติบยายแอ๋วสิเก็บเอาอยู่ดอกพี่น้อง สิเบิ่งดู มันสิน้อยๆดอกก็สร้าง เอาไปเติมกันกับเห็ดอันอื่นเนี่ยพี่น้องนี่ เอา เอาขอไปก่อนซะน้อยๆเนี่ย อันสีใหญ่เติบบ่แม่นน้อยดอก ใหญ่เติบใหญ่กว่า ซุมอื่นอยู่นี่จ้ะ ตื่มกันไปกับเห็ดอื่นค่ะ เก็บเอาดอกใหญ่เพิ่นพี่น้องเห็นบ่ดอกน้อยๆก็หลายอยู่พุ่นน่ะจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปไกลนี่เต็มเดินนี่เด้เนี่ย เดี๋ยวสิได้มาเก็บยางมันอยู่จ้ะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิใหญ่อีกบ่ล่ะเหรอเพิ่นก็ทรงเพิ่นก็เป็นทรงแคะๆแก่นๆจั่งซี้เนี่ย อ้อใหญ่บ่ใหญ่ก็สิท่าเบิ่งซะก่อนล่ะค่ะ อันนี้เอาก็สิไปตื้มกันกับเห็ดม่วงจ้ะพี่น้องเนี่ย พี่น้องจ๋านั่นล่ะจ้าป่าเห็ดผึ้งหวานยายแอ๋วมื้อนี้ก็ได้ ยายแอ๋วก็ย่างเลาะหา ทั่วแล้วก็บ่เห็นอีกดอกจ้าก็บ่มีดอก จั่งใดยายแอ๋วก็ มีความสุขแล้วก็พอใจแล้วล่ะค่ะ บัดนี้ยายแอ๋วก็สิได้มาบอกลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ คลิปที่ยายแอ๋วมาพ้อเห็ดผึ้งหวานเฒ่าๆ กับ <laughs> กับเห็ดม่วง นี่ก็ได้จ้าพี่น้อง ถึงเพิ่นสิเฒ่าเพิ่นสิหนอนยายแอ๋วก็สิไปแช่น้ำเกลือเอาดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่ามันอึดหลายแช่น้ำเกลือให้หนอนเพิ่นตายแล้วก็ลวกเพิ่นก็สิยำกรุบๆก็สิแซ่บไปทั้งเห็ดทั้งหนอนนั่นล่ะยายแอ๋วคิดว่าเด้นี่ จั่งใดยายแอ๋วขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่พากันมาเป็นกำลังแรงใจให้ให้ให้ยายแอ๋วหัวเถิกๆช่องน้อยๆตลอดมา ขอให้พากันโชคดีมีความสุข สุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคนตลอดไปจ้าจังพ้อกับยายแอ๋วคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ